เจริญในธรรม <coughs> ท่านผู้สนใจในการฟังธรรม ธรรมะของวันนี้ก็เป็นธรรมะของธรรมชาติ ธรรมชาติ ก็คือธรรม ทั้งหลายทั้งปวง ที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องเรียนรู้ จะต้องศึกษา และเข้าใจ ถ้าเราศึกษาและเข้าใจแล้ว เราก็ จะได้ทำใจของเรา ให้ยอมรับ กฎเกณฑ์ ธรรมชาติ เช่นมีกลางวันกลางคืนมีมืดมีสว่าง มี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่แตกต่างกันออกไปนี่คือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ชีวิตของเราก็เช่นกัน ถ้าเราได้เรียนรู้ธรรมชาติของชีวิต ที่ต้องอาศัยเหตุปัจจัย จะต้องอาศัย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในการเรียนรู้ ธรรมชาติของตา ก็มีไว้ดูธรรมชาติของหู ก็มีไว้ฟัง ธรรมชาติของจมูกก็ไว้ดมกลิ่นธรรมชาติของลิ้น ก็เอาไว้ลิ้มรส ธรรมชาติของกายก็ได้สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งอินทรีย์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ก็คือธรรมชาติ แต่สิ่งที่เราท่านทั้งหลาย ที่อาศัยธรรมชาติแล้ว การที่ ทำใจ หรือยอมรับความจริงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับตัวเราไม่ได้ มันจึงเกิดความบีบคั้นจิตใจของเรา ไม่ว่า จะเป็นการเกิด เรามีความเกิดเป็นธรรมดา แต่พอเวลาเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราส่วนมากมันจะไม่ธรรมดา เวลาเรา แก่ขึ้นมา มันก็ เป็นเรื่องธรรมดาแต่จิตใจของเรายอมรับความแก่ไม่ได้ มันก็เลยไม่ธรรมดา ธรรมชาติของความเจ็บเมื่อเราเกิดขึ้นมามันก็มี แก่มีเจ็บและก็มีตายเป็นที่สุด นี่คือธรรมชาติของสังขารนี่คือธรรมชาติของชีวิต ชีวิตตังวามันสืบทอดถึงที่สุดตามอายุไขของสังขารร่างกาย เสื่อมโทรมค้ำคร่าและก็พลัดพรากจากไป พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพิจารณาเห็นอะไร ท่านจึงถือว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ภัยของการเกิดภัยของความแก่ ภัยของความเจ็บภัยของความตาย ที่มันเกิดขึ้น ก็คือจิตของเราที่ไม่ได้ฝึกยอมรับความจริงของธรรมชาติ มันจึงเกิดความพิรี้พิไรลำพึงลำพัน เกิดความเสียอกเสียใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์นะ เมื่อได้สิ่งที่ตนเองปรารถนามาแล้ว เมื่อพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เองคือภัยที่จิตของเรามันยอมรับไม่ได้ ถ้าบุคคลใด ฝึกยอมรับความจริงปุณปุนังบ่อยๆ ซึมซับเอาความจริง เหมือนคนบางคน พ่อก็ดีญาติก็ดี ล้มหายตายจากไป ใหม่ๆก็ทำใจไม่ได้ ต้องรอการเวลาเนิ่นนานหลายวันหลายเดือนหลายปีกว่าจะยอมรับความจริงได้ เวลาที่เนิ่นนานที่เสียไปนั้นคือมันทำใจไม่ได้เขาเรียกว่าธรรมที่เป็นไปเพื่อความเนิ่นช้า ความทำใจไม่ได้นะเป็นธรรมที่ทำให้เกิดความเนิ่นช้า แต่ถ้าหากว่าเรามีสติฝึกสมาหิโต มีสมาธิมั่น ตั้งมั่น ยอมรับความจริงได้ เราก็จะเห็น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่ชีวิตของทุกคนทุกสรรพสัตว์ มันก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง พอการเวลาอากาลิโกนะการเวลามันไม่จำกัดการบางคนก็ ทำใจได้เร็วบางคนก็ทำใจได้ช้า เพราะสูญเสียจากของรักของชอบใจเนี่ยมันทำใจยาก มัน เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ฝึกฟื้นแล้วก็ฟื้นฝึกนะ แต่บุคคลผู้มีสติปัญญา จึงถอนความพลัดพราก ออกจากใจได้ง่ายขึ้นทำใจได้เร็วขึ้นย่นเวลา ไม่ต้องเนิ่นช้า มีสติระลึกเห็นความจริงยอมรับ ก็สามารถที่จะยกจิตของตน ออกมาจากความทุกข์ จากการพลัดพรากของญาติ จากการพลัดพรากจากของรักได้ง่ายขึ้น เพราะอะไร เพราะความจริงมันเป็นเช่นนั้น เราจะยอมรับได้ช้า หรือได้เร็ว ที่เรียกว่าอากาลิโกไม่จำกัดกาลนั้น มันก็อยู่ที่ว่าเรา ได้ฝึกยอมรับความจริง ยอมรับธรรมชาติได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าบุคคลผู้ฝึกอยู่บ่อยๆ เห็นความจริงอันประเสริฐเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เมื่อความจริงเหล่านั้น ไม่ว่าเกิดแก่เจ็บตาย เกิดขึ้นกับเรา หรือเกิดขึ้นกับสัตว์อันเป็นที่รักของเรา เราก็เห็นความจริงและก็ทำใจ ย่นเวลาอากาลิโก ย่นเวลาไม่จำกัดกาลว่าต้องใช้นานเท่าไหร่หรือไม่นานเท่าไหร่ หรือว่าทำใจได้เร็ว มันก็พ้นจากทุกข์ตรงนั้นได้เร็วขึ้น เพราะการพลัดพรากนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งเราเห็นความจริงที่เกิดขึ้น เราก็จะเข้าใจ เราก็จะเข้าถึงความจริงอันประเสริฐก็คือ สติของเราระลึกเห็น ยอมรับ ทำใจได้เร็ว มันก็ ยกจิตของตนเองออกมาจากความเศร้าหมอง ออกมาจากความพิรี้พิไรลำพึงลำพัน จากของรักของชอบใจได้ง่ายขึ้น เพราะคนเรา ไม่ว่าจะรักก็ตามชังก็ตาม มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่ต้องจาก พลัดพราก จากกัน เราจะไม่ปล่อยให้ความพลัดพรากนั้น เป็นลูกศรเสียดแทงทิ่มใจเราให้เกิดความทุกข์ ถ้าเราจะปรารถนา ของอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับเราเลย ความสมปรารถนานั้นก็เป็นไปโดยยาก เพราะธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าสังขารเรา สังขารร่างกายของบุคคลอื่น สังขารร่างกายอันเป็นที่รักของเรา สังขารที่เป็นที่รักของบุคคลอื่น จะรักขนาดไหนหวงแหนสักเพียงไหน จะเคารพบูชาสักเพียงไหน การพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มันมีแน่นอน บุคคลผู้มีสติระลึกเห็น จึง ทำความในใจพรากก่อนพรากจากก่อนจากตายก่อนตาย คือยอมรับความจริงฝึกจิตของเราให้ยอมรับความจริงที่จะเกิดขึ้น เหมือนเราไปเผาศพ ไป ฌาปนกิจ ของสรรพสัตว์ของเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละ เผาทั้งทีแล้วก็น้อมมาดู ตอกย้ำหรือฝึกจิตให้ยอมรับต่อไปก็คือเรา เราก็คือบุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องพลัดพรากจากสังขารเป็นที่รักไปอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ธรรมะ ที่พระบรมศาสดาเห็นก็คือ เรามีความเกิดเป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาบุคคลที่ทำใจได้เร็ว ก็เป็นผู้ย่นระยะเวลาเป็นอากาลิโกที่สั้น ส่วนบุคคลที่ไม่ได้ฝึกทำใจก็ต้องพิลี้พิไลลำพึงนึกเมื่อไหร่ก็ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจเพราะทำใจยังไม่ได้ บุคคลที่ฝึกรู้เห็นอยู่จึงเป็นผู้มีสติแล้วแลอยู่ เป็นผู้เหมาะสมจิตตาทันตาสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว เป็นจิตที่ไม่ต้องเสพทุกข์นาน จิตที่ฝึกดีแล้วเป็นจิตที่ก้าวออกมาจากความทุกข์ก้าวออกมาจากความพิลี้พิไลลำพึงลำพันเพราะฉะนั้นในวันนี้ ธรรมะปกิณกะของชีวิตของธรรมชาติที่เราทุกคนจะต้องเจอ ที่เราทุกคนจะต้องทำใจไม่ช้าหรือเร็วเป็นอากาลิโกมันไม่จำกัดกาล ธรรมที่เป็นไปเพื่อความเนิ่นช้าก็คือความหลง ธรรมที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นก็คือมีสติทำใจได้ รู้วางว่างเบาเย็นสบายขอความสุขความเจริญจงมีแก่ ท่านทั้งหลายด้วยกัน ทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ